สวัสดีครับ มื้อนี้มาบ้านนะครับ มาเยี่ยมยามบ้าน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ย่างออกมา สาหลังบ้านครับ นั่นคือในบ้านนะครับ มาเบิ่งหาแนวไปกินนะครับ มาเบิ่งป่า คือบ่ล่ะ โอ้ ปลามันคือบ่อนครับเถอะ โอ้ พวกลูกพี่น้อง ปลามีตัวใหญ่ๆนะครับ หาปลาไปต้ม นะครับนี่ครับมือฉมังครับ หากินมันครับพี่น้อง ใส่ปลานิ่นนะครับ
มือหมาน
สาหลังบ้านครับพี่น้องสาอยู่หลังบ้านนี่ครับ เนี่ยถ้าขุดบ่อขึ้นจะเลือกอีกจักบ่อหนึ่งเลยตรงนี้ก็ น่าจะปลูกหญ้าได้ หญ้าแพงโกลานะครับ
ม้วนมัน
ปลูกม่อนน้ำนะครับ เอาเอาพวกเราก็ขึ้นมาตัวง่ายเราคุณ เอาว่าน นะครับหิวแล้วนะครับ อืม กำลังเลือกแหอยู่
ต้มแล้วย่างแล้วลาบ
ต้มก็ได้ย่างก็ได้ สำนีกำลังพอดีเลยกี่หวาน
ตัวน้อยโพดจะเอาอยู่ติ ตัวใหญ่มันบ่เข้าแห
ก็เอาตัวใหญ่ที่ล่ะตัวน้อยบ่ได้ก็เอาโชว์ความสามารถให้ได้ตัว ความสามารถมีไว้เฮ็ดหยัง อืม
ครับ
อืมก็
เอาไว้ก่อนไว้ก่อน
ไว้ก่อน
เรียก
เพื่อเลือก
อุ้ย
นี่
มือสุดท้ายก็สิได้มากินนี่ละ
เออ
ไปตัว
จกอีกยัก เครื่องหน่วยเนี่ยยาวซ้ำกันเนี่ยจกอีกมันใหญ่กว่านี้ สาหน่อย ฮุบ ฟู
โอ้น้ำเลิกยังหักเลย
หมุดเย็นมือบ่ โอ้แห่ห่าวตัวนี้
เฮาหมดไว้ดอก
แห่ห่าวครับ
น้ำมันเลิก
อันนี้ปลาอย่างนี้นี่นี่นี่ปลาดุกว่ะ
ปลาดุก
นี่นี่ปลาดุก เอา ขึ้นมาเบิ้ง รุ่นรุ่นรุ่น นะครับโอ้ปลานิ่นใหญ่ บ่มีผู้ไหลทางพุ่นเนาะให้มันออกมาไหม ไปไหม
บ่ไรดอกมัน
<laughs> ขึ้น
นี่สมว่าปลาเนี่ย
นั่น มียาซ้ำนี่บ่
บ่ปล่อยละลาย
ตัวใหญ่มีบ่นี่
บ่
โอ้ยปล่อยวัง
ในเดือนหนึงนี่แหละ
เดี๋ยวก็กินซ้ำนี่ตัวมีซ้ำนี่ก็กินซ้ำนี่แหล้วเนาะ
ก็หัวปี
เอาปลาดุกไปลาบก็ได้ตัว
หลับนี่นี่เนี่ย
เอาเอาตะเพียนลงไว้ มันตัวใหญ่ไปไว้เอามาไว้ไฟทอด
ก้อยไปตะก้อย ไปตะก้อยสงกรานต์
ตากตากแดด ปลาตะเพียนแพตากแดดทอดกรอบ
โอ้
เฮ็ดยังทางนั้น ใส่เบ็ดบ่
ใส่เบ็ด
เบ็ดยังปลาหยังนี่ใส่เบ็ดปลาหยัง
ใส่เบ็ดปลาเตือนนี่ละ
อืม ปุ่นปุ่นเห็นว่าปุ่นปุ่นตัวใหญ่บอลอยู่ในกลางสาปุ่น
อ้วนนี่จะเปลี่ยนบ่เอา
มันนี่ปลา
ปุ่นไป ไปลงน้ำไล่ปลามาแล้ว ปูอยากกินปลาตัวใหญ่เนี่ยไปไล่น้ำไล่ก็มา เอาไม้ตีตามตามมาก็ได้นะ อืม
อะไรมาพุ่นไป
เออ
มันบ่มาดอกปลามันอยู่พุ่น
ลองเบิ่ง ว้าว
มีมีมีไม้บ่พกอยู่นี่ ลงมาเอาไม้ให้พ่อแน่นี่
ของใหม่หรอ
ของไม้ นี่มัน
ของใหม่บ่
ของไม้ พุ่นพุ่นพุ่นเข้าไปไปเที่ยว
อืมโอ้ งามไงเลย
ลูกนายพัน
สวบ
รถไปแล้วหามเอ้ย
ไปแล้วบ่ เอาไม้เพื่อนพอดีลงน้ำเราไปไล่มาปลาทั้งหมดไปปุ๊ก เอา
โอ้เป็นตะอิ่มบ่เนาะคุณ
ได้หลายตัว เอาละลงมาตามตามมาเลย
อืมหางเอา
เอาละ ไหลมาไหลอ้อม น้ำขึ้นเลิกแถ
น้ำ
เอาละย้ำมองงาแล้วมันไหล
เขาไม่ได้คุ้นเลิกเลย
เอาละยางไม่เรื่อย
เงาที สาดน้ำไปพุ่นเลย
สาดเวียดนามไปเลยเวียดนามไป สวดสวดไล่เออนั่นละนั่นละ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจังน้อยก่อน จังน้อยก่อนยาม เอา สวดเออ
ไหนมาปุ๊บ
ไหลมา
เอาเหนียวออก
ไหลมาหาไอ้ไอ้แหไว้ เออ ไหลมาไหลมาเร็วเร็ว
มันไปเข้าจังเลย
เออ
เขาเยอะโอ้โห
เจ้าพวกหมูเนาะ
จะนั่งนี่จะบ่ฮู้ดอกแม่มตามหลายแข่งคนดำพุกเลย
ไม่เจ็บบ่ล่ะอย่ามองบ่
เขาเหลือนเลยว่ะ
เข้าเหลืองเลยบ่ โอ้ปลาคือตัวใหญ่เลยวะ
ลึก เงียบ เฮ้ย
เนี่ย
งูเหลี่ยม
เชื่อผู้บุ้งนี่มั้ง ที่กันลุยขึ้นที่ไหนไปแรงง่าย
โอ้ แต่อย่างว่าโตหนึ่ง
โอ้
ปลาตะเพียน
ไปศพ
เออ
เอา
เอาไหมเอาไหม เอาไม่ไปลงไปตีไหม เออ
มึงเดี๋ยวพ่อยบ้านอะไร บ้านหาไม่กัน
เอาลงไปไปตีฟาดนู่นผลมันไปพุ่นหรอ
เดี๋ยวเข้า
เอาแหกอไว้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกไม้หนึ่ง เอายามนี่ นี่เอาบ่นี่
บ่
เอาตีมาเลยฟาดมาเลย ตามตามมาเลย นั่นละดีมาก
ตีมา
ตีมาสองฟังเลย เออตีตีกว้างๆตีตัวถองทางไหม ฟังนี่ก็ฟังนี่
มาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
เออตีฟังพูดน้ำพี่นี่เออ เออ
ตีทั้งพุ่นตีทั้งพุ่น
ตีเร็วป่ามันสิแลนย้อนกลับเออ
เร็วเดี๋ยว
ตีเร็วป่ามันแลนย้อนกลับเลยเนี่ยเออ
ตีทั้งพุ่นตีทั้งพุ่นอย่างเดียว
เออ
ทั้งพุ่นเลย เว้ยเนาะ เร็ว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 
นั่งเขามาเลยค้อน
บ่คือดอกกูวาน
อืม
ที่แรกก็ตำตึกตักตักอยู่ ปลาดุกเขาใต้ท้องนี่วะ
บ่ จานได้กินแกงปลาดุกอยู่นี่
ยังไอ้ยังก็ หุ้มไหมแกงส้มสิ
อืม นั่นนั่น ถ้าจกลงเรื่องอีกน้ำสิหลายอยู่เด่น
ว้าย
พอเข้มมันบ่น้ำ นั่นได้อยู่ต้น
นี่จะปลาตะเพียน
ปล่อยปลาตะเพียนก็ได้ปลาตะเพียนแล้วเนาะ
เมาปลาเมา
เอาหมกเก้าอยู่บ่
มันมีไม้เนาะมึงเนาะ ไม้มันไม่เต็มเลยวะ ปลาอยู่พี่นี่จะไม้อยู่นี่เนาะมันมันเลิกเอง
อืม อ๋อหมองนี่มันเลิก ธนาคารน้ำอยู่นี่
โอ้แม่น
โอ้ผักกำลังเขียวกำลังงาม
โอ้
นี่ผักขางคู่สาข้าวโพดก็เป็นฟักกับตัวนี้
ของเขา
มันน่ะมันก็ท่วมมันก็พังมาดิ
อืม
มันบกตกลงอยู่เส้นสองเมตร
ต้นสะแบงนี่จะตัดถิ่มแล้วนี่ ให้มันเป็นต้นของมันเลยนี่
เอามองดีเพราะ
เอา
เอาพุ่น
ส่วนยกขึ้นนี่
ยก เอาแต่ตัวใหญ่มันเห็นบ่ไม่ ไปเดี๋ยว ใส่ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยว หยุดไป ดึงไปเรื่อยๆไหมคือพ่อเฮ็ดนี่ไหม เดี๋ยวนะ
เป็นไง ต้อนปลาบ่
ต้อนปลาลงมาหมุนเดียวคัดเอาตัวยังไง ไม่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 อยู่ไส ปลาไปแล้ว เอาไปอีก
เอา
ปลามันมาทางผี
โอ้ยมันตัวน้อยใช่ปะ
ตัวใหญ่ครับ
อืม
เออ
อืม เดี๋ยว
นี่
นี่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 เอา
ออกไหมหรอ
เออ
ออกไหมหรอ ตั้งปลานิ่นปลาตะเพียนมันเอ้า
เอา
จับออกกันเลยตัว
เอา เอาเด้อเด้อ เอา อืม
ปลานิ่นไปทางไหนก่อนวะ
โอ้ย
เทน้ำออกกัน ได้เอาเนาะ ไปเอาที่นี่เอาลมเอาที่นี่ ปวดอ่ะมันไปขวัญญี่ปุ่นเดีย ยกไว้พกพกยกไว้ เอา
คัดเอาคัดเอาแต่ตัวยังไง
เออ พกถือถังพกจับถังเออ
ผมจะตาย
เอาถังลมออกก่อนค่อยมาขัดออกจากถัง ถังตายออกก่อนค่อยมาขัดปลา
ปลาตะเพียนกูหายเหมือนเลยปลานิ่นกู
พกยกขึ้นนั่งสูงสูงเออ ตากเอาแบบนี้ค่อยมาขัดเอา เออ มาที่นี่
ดึงไม้ออก
เออ เอา แค่นะ ไม่มันก็จังจีเนี่ย มันจัง
เอาตัวตรงๆ
เอาตัวตรงๆเหรอ
อืม
กลับไปเอาเอาลงนี่ได้บ่
หน่อย
พวกเอาลงใส่มุ้ง
น้องตัวมือ
ไปคัดในมุ้งไหม ยืนคัดในหัน เออ เอาอะไรบ่เอา ตัวน้อยเอาออก
นั่นตัวใหญ่ไปแล้ว
โอ้
ผู้เล่นน้ำก็เล่นดีดี
เดี๋ยวถังหดน้ำขึ้นมาก่อนนะไปเอานางเอาทึ่งขัดทึ่งไป มันโดดออกหมดปลา อืม เดี๋ยวเอาตัวนี้ลงใส่ถังได้เออ อืม อืม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอามาใกล้ๆ
จะไปย่างให้ไปต้มนี่
เนี่ย
อุ้ยอุ้ยบานนิน อืม
ย่างปิ้งกระแซบเลยล่ะ ผัด ปลาดุก ผัดพริก ต้มกระแซบแกงปลาดุก อืม อืมเลือกเอา เลือกเอา
ตั้งงาใหม่ก็มี
อืม ว่าว่ะ อืมตัวใหญ่
โอ้ยปนใส่ผีดิบอื่นเศร้าน้ำ
อืมอืม ขัดเอาขัดเอา
ปน พริกดิบมื้อเช้านี่ว้ายแซ่บเลยข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะคุย
อืม แม่นอืมอืมอืม
โอ้ แซ่บคัก
กินซ้ำนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้ กินซ้ำนี่แหล้ว อ่าเดี๋ยวพ่อได้เฮ็ดกินแรง อ้าวขึ้นขึ้นที่นี่เข้าบ้านเฮา